สวัสดีค่ะเมื่อนี้กับเมื่อนี้สุ่มเสียของไอ้ ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะเนาะ กะ มาในไอ้โซนไอ้ ตรงเขาขายเสือเนาะจ๊ะเนาะ เขาขายเสือ โซนขายเสือ โซนขายเสือของนักฟุตบอลเนาะจ๊ะเนาะ กับสุภชัย นี่ก็ อะไร รัตนากรสุภชัยนฤบดินทร์ ชิติพัฒน์ อสุภโชค นักกีฬาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะเป็นเสื้อของปีนี้ เสื้อของปีนี้ เสื้อแข่งของปีนี้ ก็จะมีสองสองสีนะ สองสีนี่สีหนึ่งก็ในราคา ราคาเต็มก็แปดร้อยเก้าสิบแต่ก็มีส่วนลดอยู่ จะเป็นเสื้อเป็นแบบ ของนักกีฬาของไอ้ นักมวยก็มีนะคะนักมวยก็มี จะเป็นกางเกง ใส่เล่นใส่ ออกกำลังกาย
น้องคะ อันนี้มีไซส์สองมีไซส์อะไรบ้าง ตัวเล็กอ่ะสอง เอส
ตัวเล็กทำไมไม่คุยกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อแข่งนะจ๊ะของปีนี้ มีสองสามสีแล้วก็สี สีขึ้นมาใหม่ก็สี สีฟ้า นี่เป็นที่ขายเสื้อผ้าของอ่ะ โซนของไอ้ ทีมนักฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะ เจ้าแบงค์น้อย นี่ก็จะเป็นเสื้อออกใหม่นะจ๊ะเสื้อ เสื้อออกใหม่จะคล้ายๆของไอ้พวกไอ้ นักฟุตบอลนี่ อะไรอะประเทศอะไรเคซีอะไรอะ สวยอะออกใหม่สวยผ้าดี ตุ๊กตา
กับเสื้อตามฤดูกาล
อะเด็กอ้วนไปไหนเมื่อกี้ <laughs> เด็กอ้วนไปไหนออกไปอะไรเด็กอ้วน <laughs> เด็กอ้วนออกไปแล้วเหรอ อ้วน <laughs> อ้วนได้ยังได้เสื้อยัง
ไหน
อะไรคืออะไร
กระเป๋า
กระเป๋า หนูหนูอยู่มาจากไหนเนี่ย
มาจากกระสัง
กระสังอ๋อมาดูบอล นี่ถ่ายทอดนะลง YouTube นะ อยู่บอลไหน
มอ เรียนราชภัฏครับ
ราชภัฏ อ่า อ๋อราชภัฏชื่อเด็กชายอะไร ธีระเมธ อ๋อจะรีบไปไหนยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลย ไปนั่นโอ้ <laughs> ไปนู่น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสนามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า อาประท่านได้แข่งเนาะจ้ะก็สิมีโซนมีหยังเนาะจ้ะก็สิมีไอ้ พวก ต้นตาลเนาะแต่ต้นตาล โซนต้นตาลอีกเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะโซนพวกไอ้ ขายยามาฮ่า แล้วก็ ไอ้เงินติดล้ออะไรเนาะ บ่ท่านได้บ่ท่านบ่ท่านได้มาตั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็มีแข่งไอ้บอลไอ้ บุรีรัมย์กับเมืองทองเนาะจ้ะเนาะ เตะ อ่ะ ในเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ นี่ยายก็มีโอกาสได้มา อ่าอยู่ที่สนามเนาะจ้ะเนาะ อ่า <laughs> ก็สิมาให้เบิ่งบริเวณสนามไอ้ช้างอารีนาเนาะจ้ะช้างอารีนา สักประมาณเย็นๆนะจ้ะคนอาจสิหลายจ้ะตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะจ้ะ ยายก็มา เที่ยวมาเบิ่งค่ะ มีโอกาสเขาในเมืองก็เลยแวะมาสนามจักหน่อย นะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าสิเป็นประเทศไทยเฮาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อายุดีมีแห้งสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะจ๊ะเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า